หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ ดัดเอ็นทีเอสลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
การเล่นแบบ
เอ้ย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 
พี่ตังผมกำลังไปช่วย
โอ้โหแม่งเอ้ยดาวตัวเดียวเอง เขียนไหม โอ้ยเอ้ย
สวยพี่
เหลือได้ตัวเดียว
พี่ชอบเลย
มึงกินข้าวเสร็จแล้วเหรอโคตรไว เยี่ยมวิ่งไวเกิน อ้าวเฮ้ยซ้ำก่อนเลยละกัน อ้าว ไปข้างบนมีนะ วู้ฮู้สามหัวไหวน้องเออเข่าสุดเอ้ยอย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ อย่าซ้ำอย่าซ้ำเต้นก่อน ไม่หยอเบ่งพลังไม่หยอ โอ้ยยิงไม่โดนอีกเฮ้ย เอ้ยโดนยิงโสดเลยสัส อุ้ยเฮียระเบิดโดนกูอีกไอ้สัส มันตั้งไอวอลเพื่อที่จะฆ่ากูคนเดียวไอ้สัสเฮ้ยมันรู้วะมันรู้วะ เล่นอยู่เล่นอยู่
ผมเล่นเลยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคครับ
วู้ฮู้มาดิ เรียกเพื่อนมึงมาเรียกเพื่อนมึงมา อุ้ยเฮียโอ้โหแพ้เลยสัตว์เอ้ยเชิญมาดิเนี่ยกูแพ้แล้วเนี่ยกูเชิญมาเถอะนะกูแพ้แล้วเนี่ยเชิญกูมาหน่อยเถอะขอร้องมันไม่เชิญกูจริงๆหรอวะวันนี้กูสาลงทุนเปลี่ยนชื่ออยากโดนเชิญเนี่ยชื่อกูนี่ไม่ได้คิดง่ายๆนะก่อนจะ แองต่ำ
พ่อ
โอ๊ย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 ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
แม่
โอ้มาถึงแบบพ่อผมสะดุ้งเลยอ่ะ สะดุ้งเลยอะครับพ่อผมอ่ะใจเย็นครับใจเย็นครับ
มึงอย่าเอ่อดิเด็กเหี้ย
โอ้โหโทษทีครับไอ้ผู้ใหญ่หัวเกรียนโทษทีครับทำไมพวกพี่มันโหดจังเลยอะครับพี่
กูแอไม่ต้องพูดมากมึงเงียบปากไอ้สัตว์
เย็นดูใจเย็นครับพี่พี่โคตรผมกลัวพี่ฉี่จะแตกแล้วเนี่ย
เหี้ยเข้าห้องน้ำเนี่ยละมึงไอ้สัตว์ออกได้แล้ว
พี่พี่อย่าอย่าขู่ผมผมกลัวพี่ไอพี่โหดอย่างเงี้ย
กูเลยอะ
เนี่ยพ่อพ่อผมนอนอยู่สะดุ้งเลยอะเงี้ย
สะดุ้งหนีแม่มึงอะ
นี่พี่ใช้ไมค์รุ่นอะไรอ่ะเสียงโคตรดีเลยอะแบบมีเสียงเอฟเฟกต์สะท้อนมาด้วยอะโคตรเฟี้ยว
ไม่ ไมโครโฟน
ว้าวไมโครโฟน คิดได้ไงวะโคตรเท่เลย
ตบมือให้พ่อมึงอ่ะ
ทำไมพวกพี่แต่งตัวเหมือนกันเลยเนี่ย
ชีวิตกูไอ้บัดซบ
อ๋อพี่แม่งเฟี้ยวอ่ะผมอยากเลี้ยวบ้างอ่ะผมอยาก
เหี้ยเลี้ยวดิสัตว์ก็ไปเลี้ยวดิบัดซบ
เฮ้ยพี่แม่งเฟี้ยววะอยากเลี้ยวอ่ะ
ก็ไปเลี้ยวให้พ่อมึงดูดินาย
ไม่ต้องด่าผมขนาดนี้เนี่ยผมไปทำอะไรให้ครับ
ทำให้พ่อมึงอ่ะ
ผมไม่ทำอะไรให้เนี่ยทำไมต้องด่าผมขนาดนี้
แล้วคุยอะไรสานี่
เอ้าชุดนอนไปไหนเนี่ยโอ้เศร้าเลย โอ้อีอ่ะมันมีอะไรให้ดูวะมันมาดูทุกวันเนี่ยมันมีอะไรให้ดู
พี่ stream โคตรมันอ่ะ
มาไลน์มันมีอะไรให้ดู
ดูพี่แบบโอ้โห
ทำไมทำไมมันมีอะไรมันมีอะไรนะ
ผมอยากเข้าแคนพี่เลยผมอยากเข้าแคนพี่เลย
อยากเข้าแคนอ๋อดูว่าอยากเข้าแคนโอ้ เออเศร้าเลย เฮ้ยอย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าเต้นก่อนว่าไงน้อง
สวัสดีพี่ตัง สวัสดีพี่
เออหวัดดีหวัดดีเต้นก่อนเต้นก่อนโอ้โหปัดคอปัดคอไอ้สัตว์อุ้ยเฮียสตีนมา
เออยิง
เอ้าหัวแตกเฮ้ยหัวแตก
ผมผมสองตัวเลย
โอ้โหโอ้โหหัวแตก ยูฮูยูฮูเป็นไรอ๋อเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเตกไปช่วยเพื่อนเร็ว เพื่อนอยู่ไหนวะ เอาไอ้หลุยหลุดเหรอเฮ้ยเอา
มาแล้วพี่มาแล้วโอ้โห
หลุดเหรอหลุดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่อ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 ยิงกูเว้ยยิงกูกูย่อแล้วกูย่อแล้ว เอาเฮ้ยยิงเพื่อนเราทำไมอ่ะเฮ้ย กูใส่ย่อเฮ้ยนี่ไงหัวแตกเอาเฮ้ยเป็นไรแตกอ่ะเฮ้ยยิงศพนี่กระโดดกระโดดยิงศพด้วยนี่
ง่วงนอนหรือเปล่า ง่วงนอนหรือเปล่าง่วงนอนหรือเปล่า
เอา ล่วงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นี่ตั้งไอวอใส่ศพนี่โอ้โหแต่งชุดโคตรเท่น้องสาวขอปาดคอหน่อย เอออุ้ยเหี้ยหลังเขาเฮ้ย
เอา
ว้าวเพื่อนแตกเอาเฮ้ย
ร้อยตายแล้วหรอ
ยิงศพครับยิงศพ หมุนยิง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 
ตายแล้วหรอฮะ ตายแล้วหรอกี่ศูนย์นี้ครับพี่
ยิงไม่ต้องเอาให้ขาดมากเดี๋ยวมันไม่เล่นด้วย อ้าวเฮียกูยิงบอทปะเนี่ยไอ้สัส ไปแล้วครับไปแล้วครับเต้นเต้นเต้นใส่พี่เต้นใส่พี่
เฮ้ยพี่ตรงผม
เออเออเออไม่เป็นไรเต้นก่อนเต้นก่อน เต้นสำคัญที่สุดเต้นสำคัญที่สุด พี่จ๋า โอ้โหจุกกูกู
ได้ได้หลังมาเลยเพื่อน
ยังดำยังดำบอมบอมโบ ยังดำยังดำโนโนโน
โอ้ย
โคตรหนูเลยอ่ะทำไมมึงหนูจังวะไอ้อะ
อ้าวโอ้ แม่งไม่เห็นบันเฉยๆแหละไม่เห็นบันไม่เห็นบันพี่โถ
ตัวเดียวก็ดูแลตัวเองไม่ได้สัตว์เอ้ย เฮ้ยไม่ได้นะทีมทีมจะอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย อันนี้ไง ยิงศพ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  ทีมจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะทีมอยากให้พี่ตังเติมให้อ่ะโอ้ยอยากให้พี่เติมให้
ไม่มีตังค์หรอกครับ
เห็นทรงหัวใจอย่างนี้บอกเลยนะครับตังไม่มีตังไม่มีจะแดกแล้วไม่ให้เติมเกม
โอ้ยไม่ตายได้ไงเพื่อนชาร์จดิเพื่อน เฮ้ยเพื่อนจริงไม่ตายได้ไง
เอ้าตายแล้วเหรอ
ชนะแล้วเหรอ
เชิญมาเชิญมาเร็วๆเชิญมา เฮ้ยมันเชิญกูแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้น้ำยิงว่ะเฮ้ยยิงโปรว่ะ
โหดอะครับ
ใช่ไม่ใช่มันโปรใช่มันโปรมันโปรมันโปรพี่
โปรอะไรครับไม่ได้โปรครับ
โปรว่ะเฮ้ยกันด้วย
อย่าอย่าแคปผมส่งไปหา จี เอ็ม นะครับ
ไม่แต่ไม่แตกไอ้เหี้ย
ไอ้ไอพี่ผมขอโทษอย่าอย่าแคปผมไปหา จี เอ็ม นะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุ้นว่ะคุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เสียงคุ้นคุ้นอะ
มันรู้
เสียงมัน
เสียง
มันรู้กูอีกแล้ว
ใครใครอะพี่
ยิงแล้วล้มแล้วก็ซ้ำศพอย่างเนี้ยซ้ำศพเต้นอย่างเนี้ย
ไม่มีใครหรอจำผิดคนแล้ว
ใช่เปล่า
คุ้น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  ผมว่าใช่อ่ะผมว่าใช่อ่ะ
ไปดูใครมาหรือเปล่าครับมั่วแล้วครับ
ใครอะ
ผมว่าใช่อ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูพาได้ไปดิไปดิไอ้ยูชอบสายบวกไอ้เงี้ยไอ้เหี้ยกูเข้ากันเนี่ยไม่มีตัวเข้าด้วยไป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 เลยเลย
ไปไหนไม่ไปครับมีมีตี้อยู่แล้วครับ
โอเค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 งั้นเตะหมอไป
โอเคครับ โอ้นึกว่าจะเชิญไปด่าแม่งเอ้ย
<laughs>